สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ต้มไส้จ้าพี่น้องจ้ากับแจ่วส้มจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า มาพี่น้องจ้า
มาแซ่บๆนำกันกับแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบจ้าพี่น้อง
เสียบน้ำกัน ใส่พีก่อนจ้ะพี่น้องจ้า มันสิบุพี เอาใส่ไปอืม อืมกินไปเลย โอ้ย ขมอำลำ มาพี่น้องจ้า ป๊าดทุกพวงไงกันเนี่ย
โอ้ยก็ใหญ่อ่อน เปื่อยอย่างดีเลยจ้ะ
อืมพูดอะ สวัสดีค่ะ มามาจ้ะพี่น้องจ้ะกินกัน โอ้ อืม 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 ขมเจียบ ขมนี่บ่แม่นว่าแซ่บจ้ะขมแซ่บขมนัวจ้ะ
ขมแซ่บขมนัวบาดนี้
อืม อืมมาสิส้มเอ้ยเย็นดี
เนาะ ใส่ขม
ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ขอบคุณจ้ะ ชอบก็กดติดตาม ชอบก็กดแชร์ให้ด้วยจ้าพี่น้องจ้าใส่โคมขม ขม
ขอบคุณ เอฟ ซี จ้ะที่เข้ามาเบิ่งช่องของแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ใส่กลมแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ อืม แซ่บ จันเดี๋ยวกันคม หาตายไม่ต้องห่วงเลย
ใส่ขม ขมแล้ว อ๋อแม่เจี๊ยบเลามัก อืม
ฝ่าห้อง
ฟ้าฮ้อง
ฝนสิตก ตกมาบ่ฮอดจักเที่ย
อืม ขนาดบักพริกยังขมเลย อ๋อแม่เจี๊ยบเลากินแซ่บอะ
จ้ะ ขมอำลำ อืม ยวง ยวงมัน
ขอถอยจ้ะ
โอ้ย
ถอย <laughs>
เอายวงมันจ้ะพี่น้อง ขมบ่ยวง
ขม
ขมคือเก่าติ อืม
เอาเด้อ
อืม เฮ้ยบ่ย่อยดอก
ขมนัวพี่น้อง แต่แม่เพ็ญบ่สู้
คำบ่
บ่ค่ะ แม่เจี๊ยบเลากินดีดี ต้มขมขมเด้อ ขมอำลำพู้นตั่วเลาว่า ขมบ่เอาเรื่อง
อืม เนี่ย ฮ้อน ขมแซ่บ บ่กิน
บ่กิน สู้บ่ไหวจ้ะ เอาบ่น้ำ
เอาจ้ะ
โอ้ แม่เจี๊ยบเลากินหลายเติบอะ ของเลามัก แซ่บแต่ว่ามันขมพี่น้อง
ขมของแท้เด้อพี่น้อง ใส่คมเนาะจ้ะสมชื่ออยู่จ้ะ
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ฝากฮักฝากหอมนำเด้อจ้าพี่น้อง ฝากไว้ในดวงใจไว้จักคนแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากแม่เจี๊ยบแม่เพ็ญไว้นำจักช่องแหน่จ้าพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า